สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป เอาใจสายรถไฟฟ้าบ้างนะครับ ก็เป็นสายคนที่ขับ ORA Good Cat นะครับ ซึ่งผมก็นั่งอยู่ในรถ ORA Good Cat GT นะครับ ซึ่งเป็นรถของผมเองนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับรถ ORA GT มานานแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ จะเอารถตัวเองเนี่ยนะครับ ไปติดนี่เลย ฟิล์มซันรูฟด้านบนนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรถนะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปกันที่ Glasstech นะครับ เป็นร้านบอกเลยว่า มีอุปกรณ์ตกแต่งเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ เป็นฟิล์มรถยนต์นะครับ ครบครันเลยนะครับ แล้วก็ มีทั้งฟิล์มกันรอยด้วยนะลูกค้า ผมเนี่ยเคยใช้บริการที่ Glasstech มาแล้วนะครับ เป็นประสบการณ์ของลูกค้าโดยตรงเลยนะครับ ก็บอกเลยว่า เป็นอะไรที่ครบวงจรมากๆนะครับ มี ฟิล์มติดรถยนต์ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกระจกด้วยนะครับ ใครสนใจเนี่ยสามารถมาได้นะครับที่ Glasstech อันเนี้ยผมบอกเลยว่าแนะนำมากนะครับ ใครที่ขับ ORA Good Cat อยู่แล้วก็อยากจะหาเกี่ยวกับฟิล์มกันรอยหน้าจอนะครับ บอกเลยว่าที่ Glasstech ก็มี ผมเคยเป็นลูกค้าอย่างที่บอกนะครับ ก็ติด ในส่วนของฟิล์มกันรอยหน้าจอจากที่นี่มานะครับเดี๋ยวหันกล้องให้ดู ตอนนี้ก็ขับรถไปด้วยนะครับ แล้วก็คุยกันไปด้วยนี่เลย หน้าจอของรถ ORA Good Cat ผมนะครับ ก็ติดฟิล์มกันรอยที่หน้าจอ ตัวนี้นะครับ ที่เป็นแบบยาวๆนะครับ ซึ่งเขามีเป็นตรงรุ่นให้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะ contact เอาไว้ให้นะครับ ก็ทักไปสอบถามที่ Glasstech เขาได้เลยนะครับ บริการดีแล้วก็จองคิวได้ง่ายมากๆนะครับ ขออนุญาต กลับหันมาที่ตัวเอง นิดนึงนะครับ เรามาคุยในเรื่องของซันรูฟบ้าง ฟิล์มซันรูฟเนี่ย ข้างบนเนี่ยเห็นไหมลูกค้าเรายังไม่ได้ติดนะ เรายังไม่ได้ติด อันนี้ก็ สว่างมากนะครับ แต่ผมมาเลือกเอาเป็นว่าแค่ฟิล์มกันร้อนเฉยๆนะครับ ซึ่งเป็นฟิล์มที่ผมจองเอาไว้เนี่ยเป็นฟิล์มของเรชิลเขาบอกว่าดีมากๆ อันนี้เป็นฟิล์มที่เขาบอกว่าเป็นแบรนด์ที่มาแรง เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยนะครับว่าคุณภาพหลังจากการติดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อยากให้เห็นภาพนี้ไว้ก่อนนะครับว่านี่เลยใสๆนะครับ ไม่มีฟิล์มนะครับ ขับมา เกือบปีกว่านะครับ ก็ยังไม่ได้ติดเลยนะครับ วันนี้ก็อยากจะเอาไปติดว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยทำงานตลอดนะครับ วันนี้มีเวลาว่างก็เลยนัดแป๊บเดียวเองนัดตอนประมาณบ่ายโมง บ่าย3 โมงครึ่งได้คิวเลยนะครับ ตอนนี้3 โมงกำลังจะเดินทางไปละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่ Glasstech เขามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ติดตามชมกันนะครับ เรามาถึงกันที่ Glasstech สาขาใหญ่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยเดินทางง่ายมาก ใครที่อยากจะมานะครับ ก็วิ่งเส้นรามอินทรานะครับ เข้าไปที่ซอยรามอินทรา 12 นะครับ เข้ามาถึงปุ๊บ Glasstech ก็อยู่ซ้ายมือเลยนะครับ เลี้ยวเข้ามาก็จะเจอ นี่เลย ตึกใหญ่ ๆ อยู่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ติดตั้งนะครับ ศูนย์บริการอยู่ตรงนี้เลยนะครับเลี้ยวเข้ามาก็มีคนต้อนรับอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีนี่โฆษณาไว้นะครับ ต่างๆนานาบรรยากาศภายในนะครับ ประมาณนี้เลย ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงใน ออฟฟิศของ Glasstech เรียบร้อยนะครับ ซึ่งฟิล์มอันเนี้ยที่จะติดนะครับ จะเป็นตัวนี้เลย Ray Shield นะครับ ของผมเนี่ยจะติดเป็น 60 นะครับ ตอนแรกกะจะเอาแบบว่ากันความร้อนอย่างเดียวแล้วให้มันใสๆเนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว เพราะว่าช่างแนะนำมานะครับว่าติดตัว 60 เนี่ยมันจะดีกว่า แล้วก็มันจะ ป้องกันแสง UV ได้ 99.9% เลยนะครับ ก็ เลือกเป็น 60 ตอนแรกว่าจะเอาเป็น 40 นะครับ มันกันได้น้อยนะครับ UV มันไม่มีก็เปลี่ยนใจมาเป็นเอาตัวของ UV 99.99 99.9%ของ Ray Shield ตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ มา ลงทะเบียนนะครับ ตามที่นัดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันนะครับว่า จะทำมาออกมาเป็นยังไงนะครับ เรามาอยู่ในห้องติดตั้งอุปกรณ์กันแล้วนะครับ ตอนนี้รถก็ กำลังเตรียมตัวนะครับ ที่กำลังติดฟิล์มซันรูฟให้นะครับ ดูการทำงานของทีมที่ Glasstech นะครับ ก็ บอกเลยว่าเป็นแบบมือ professional มากๆนะครับ ก็จะมีตัวที่คุมไว้นะครับ ป้องกันการเลอะของเบาะ แล้วก็ภายในของรถไว้ให้สำหรับลูกค้าด้วยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเคลียร์ทำความสะอาด เพื่อที่ทำการติดฟิล์มไว้นะครับ ซึ่งบอกไว้แล้วว่าฟิล์มที่ตอนนี้เปลี่ยนใจเลือกเป็นแบบ 60% ของ Ray Shield ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าความแตกต่างที่ติดกับยังไม่ติดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการติดตั้งกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้แอปก็ติดฟิล์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เข้าไปคอยข้างในไม่ถึง 30 นาทีรถของเรานะครับของแอปก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยฟิล์มซันรูฟนะครับ ก็ วันนี้ก็ถือโอกาสอยู่กับน้องนุ่นนะครับน้องนุ่นทักทายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนุ่นนี่ Glasstech ค่ะ
ครับน้องนุ่นเนี่ยก็เป็นน้อง marketing ที่แอปรู้จักนะครับแล้วก็เคยมีประสบการณ์การใช้บริการของ Glasstech มาก่อนหน้านี้อย่างที่บอกนะครับแอปก็เคยติดฟิล์มกันรอยหน้าจอ ORA GOOD Cat กับน้องนุ่น
อืม อืม
ตอนถอยรถมาใหม่ๆก็ใช้มาปีนึงแล้วก็ยังไม่มีปัญหานะครับแล้ววันนี้ก็พอดีมีเวลาว่างจากงานก็เลยรีบโทรให้น้องนุ่นจองคิวให้นะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็ว่างพอดีก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาเจอนุ่นพอดีเลยแล้วก็มาติดฟิล์มนะครับอ่ะน้องนุ่นขออนุญาต
ค่ะ
บอกในเรื่องของ ตัวฟิล์มของพี่แอฟหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยก็วันนี้พี่แอฟก็คือเข้ามาจองตอนประมาณบ่ายโมงเนาะ
ใช่ครับ
แล้วได้ติดอีกทีตอนประมาณ บ่ายสอง
ใช่ครับประมาณนี้ช่วงบ่ายๆ
อ่า แล้วใช้เวลาติดนานไหมคะความรู้สึกพี่แอฟ
ก็ยังดื่มน้ำไม่หมดเลย
อืม
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ติดแล้วก็
โอ้โห
งานดีด้วยนะครับมีพี่ช่างแนะนำดีมากตอนแรกอย่างที่พี่บอกว่าพี่ใจอ่ะจะมาติดแบบใส
อ่า
แล้วก็ป้องกันความร้อนอย่างเดียวแต่พอดีพี่ช่างเขาแนะนำอย่างดีมากเลยนุ่นว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ควรที่จะติดแบบความเข้มหน่อยเพราะว่าฟิล์มเขาบอกฟิล์มเดชิลอ่ะความเข้มอ่ะมันไม่ค่อยเข้มมากแล้วมัน
อืม ใช
ป้องกัน่แสง UV ได้ 99.9% ก็เลย
ใช่ค่ะถูก
ตัดสินใจเลือกเป็น มีความมืดนิดนึง
อืม
ใช่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็น
อ่า
ว่าเดี๋ยวจะออกแดดเป็นยังไงแต่เชื่อได้ว่าเมื่อกี้เห็นคร่าวๆแล้วแหละน่าจะโอเค
ค่ะ อ่า
น่าจะโอเคครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะเชื่อว่าพี่แอฟต้องแบบว่ามีความเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะว่าฟิล์มเรชิลตัวเนี้ยเนี่ยเขากล้ารับประกันพี่แอฟ
ใช่ อือหือ
กล้ารับประกันคุณภาพถึง8ปีนานไหมคะ
นี่ไงพี่เพิ่งเห็นตอนจ่ายตังค์เสร็จก็ รับประกัน8ปี
ใช
นะครับก็
่
ยาวๆกันไปเลยแล้วก็ได้อันนี้ด้วยน้องนุ่นต้องขอบคุณ
ใช่
Glasstech ที่แถมของให้อันนี้ติดใครมาติดเราได้ที่ชาร์จของ
ใช่ค่ะ
High Shield ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของบริษัทเลยเนาะแถมให้ลูกค้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือติดฟิล์มเรชิลต้องได้สายชาร์จไฮชิลค่ะและที่สำคัญนะคะต้องรีวิวให้ด้วย <laughs> ใช่
ต้องขอบคุณมากๆอ๋อโอเค <laughs> นี่มารีวิวไว้เลยอันนี้บอกเลยว่าตั้งใจมาทำรีวิวของตัวเองในช่องนะ
ค่ะ
ไม่ได้แบบเตรียมการอะไรมาเลย แล้วเผอิญเจอน้องนุ่นพอดีก็เลยเอามาเข้ากล้องแล้วนุ่นเป็นน้องนุ่นเป็นการตลาดของบริษัทอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้น้องนุ่นพาไปดูข้างในเนาะ
อืม <laughs> เรามาโผล่อยู่ในรถพี่แอฟแล้ว
โอเค
เป็นยังไงบ้างคะพี่แอฟ
โอเคด้านใน ตอนแรกพี่กังวลอย่างที่บอกตอนแรกกลัวมันจะมืดเพราะว่าที่มันไม่อยากให้มันมืดนะเพราะว่าเวลากลางคืนเรามีซันรูฟเราก็อยากให้แสงสว่างมันตกกระทบลงมา
อืม อ่า
ภายในห้องโดยสารเนาะแต่ว่าอันเนี้ยพี่ดูแล้วว่าตอนนี้มันยังอยู่ใน
ค่ะ
ห้องในโรง
ในร่ม
ที่มันมีหลังคา
ค่ะ
อาจจะดูยังไม่ค่อย สว่างมากเท่าไหร่แต่เชื่อได้ว่าเดี๋ยวออกไปเนี่ยเดี๋ยวพี่อาจจะต้องถ่ายรีวิวตอนปิดท้ายอ่ะให้ใครที่สนใจได้ดูว่าน่าจะ
อืม
มีแสงเข้ามาอยู่บ้าง
ใช
แล้วก็มันใกล้หน้าร้อนจริง
่
ๆ แล้วอ่ะก็เลยติดอันเนี้ยตัดสินใจแล้วว่าเป็นฟิล์มความเข้ม
อืม
60%ดีกว่า
อืม
ประมาณนี้น้องนุ่น
ใช่นุ่นก็อยากจะบอกว่าพี่แอฟเลือกความเข้มประมาณเนี้ยคิดถูกแล้วเพราะว่าพี่แอฟเนี่ยอยากจะแบบมองเห็นภายนอกแบบชัดเจนด้วยแล้วก็อยากจะให้ความเป็นส่วนตัวจากภายนอกด้วยแล้วก็ที่สำคัญอะอย่างที่บอกก็คือเดือนเมษามันก็เข้าหน้าร้อนเนาะร้อนจัดเลยปีนี้เลือกความเข้ม
ครับ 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 ครับ
60%ก็คือพี่แอฟเลือกถูกและที่สำคัญเขาป้องกัน
ครับ
IR ได้สูงถึง 95%
โอเค
ใช่ค่ะพี่แอฟ
โอเคครับ
ค่ะ
ก็ ตอนนี้ขอบคุณน้องนุ่นมากๆเนาะช่วงท้ายคลิปนะครับ
ยินดีค่ะ
ก็เป็นความประทับใจแล้วก็เป็นการต้อนรับแบบครอบครัวอย่างอบอุ่นมากที่ Glasstech นะครับ ยังไงให้น้องนุ่นฝากช่องการติดตามไว้หน่อยช่องทางครับ
ได้เลยค่ะก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากจะติดฟิล์มกรองแสงที่รับประกันแล้วก็คุณภาพการติดตั้งแบบ Glasstech เหมือนพี่แอฟนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่
ครับ
Glasstech นะคะช่องทางด้านล่างนี้เลยหรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์เนาะ029435900
ครับ
ก็ได้ค่ะแล้วก็ช่องทางของ Glasstech มีเยอะมากๆฝากติดตามด้วย <laughs> ได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่ช่วยขึ้นโฆษณาไว้ให้ ครับยังไงวันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ลูกค้าที่สนใจที่เป็นกลุ่มขับรถ ORA GOOD CAT ที่ดูคลิปนี้ครับ อยากจะติดฟิล์ม ซันรูฟหรือฟิล์มรถทั้งหมดเลยนะครับก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับ
ค่ะ ได้
ฟิล์มกันรอยก็มีภายในหน้าจอทั้งหมดเลย
ใช่ฟิล์มกันรอยหน้าจอ
ครับ ยังไงวันนี้คลิปของ APP SKYACTIV ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนจากกันไปนะครับ ลูกค้าปิดท้ายคลิปนะครับ มาดูในเรื่องของฟิล์มที่เราติดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนี่ให้ดูนะครับ ก็ ติดเสร็จเรียบร้อยก็เป็นฟิล์ม 60% ของ Ray Shield นะครับ บอกเลยว่า ไม่ได้มืด ตอนแรกเนี่ยผมจะติดแบบใสอย่างที่บอกนะครับ กลัวมันจะมืด นี่ไม่มืดเลยนะครับ ถือว่าโอเคมากๆ แล้วก็เป็นที่พอใจมาก เพราะว่ากลางวันเนี่ยเราก็สามารถเปิดม่านออก แล้วก็ให้แสงเข้ามาได้โดยที่มันไม่ร้อนแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณบริษัท Glasstech นะครับ แล้วก็ฝากคลิปอันนี้ไว้นะครับ ดูไว้เผื่อเป็นแนวทางนะครับ ใครที่ต้องการจะติดฟิล์มซันรูฟที่รถ ORA GOOD CAT นะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับที่รับชมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย